มาวันแรกก็สายซะและรถติดก็ เดี๋ยวจะให้ดูว่าห้องผมอยู่ตึกไหนเว้ยคือตึกนี้ ตึกแมน
เอาตั้งแต่วันแรกเลยนะสายอ่ะ เอาตั้งแต่วันแรกเลยนะ
รถติด
ผมนับถือพระบิดาแล้วครับทุกคน
กับผมพงสีอะไรเนี่ย
สวัสดีครับ
สีอะไรครับเนี่ย
ผมธรรมชาตินะครับ
ธรรมชาติ
ลงมามึงได้คอนเทนต์เหรอ กูจะทำอะไรได้อ่ะ มึงลงมามึงได้คอนเทนต์เหรอ
ลงมาแกงกะหรี่ญี่ปุ่นแต่ข้างล่างติดธงเกาหลี เอ๊ะ
ครับผมก็วันนี้ผมจะเตรียมตัวเพื่อที่จะไปโรงเรียนวันแรกครับผมก็วันนี้เป็นวันจันทร์และที่ 16 แล้วครับผมก็เดี๋ยวพรุ่งนี้วันที่ 17 เปิดเรียนแล้วเขาโรงเรียนนะผมวันที่พ่อผมไปประชุมผู้ปกครองนะ แล้วก็เอาหนังสือแล้วหนังสือมาเขาก็จะมีนี่มาให้ครับผม ชุดตรวจ ATK ครับผมที่ทางโรงเรียนแจกมาให้นะทางโรงเรียนนะผมเขาจะให้ตรวจ ทุกๆวันจันทร์นะผมก่อนไปโรงเรียนทุกวันเลยก็คือเพื่อที่จะ ตรวจดูว่าผมว่าอาการของ นักเรียนทุกๆวันจันทร์เนี่ยเป็นยังไงบ้างแล้วก็มีกี่ขีด ก็เดี๋ยวตรวจเลย ครับผมเดี๋ยวผมก็จะทำการล้วงแล้วก็ตรวจนะก็เดี๋ยวจะมาแกะชุดเครื่องมือ แล้วก็ตรวจกันเลย โอเค โห ไหนดูจมูกตัวเองหาไม่เจอ ก็นี่ก็เสร็จแล้วผมเดี๋ยวจะทำการ ลงไปที่ตรวจนะ1 2หยด ครับผมก็ ตอนนี้ก็คือรอ ให้ผลตรวจออกครับผมว่าผมไม่เป็นแล้วผมอยู่แต่บ้านแต่ถ้าเป็นก็น่าจะไม่ได้ติดจากผมติดจากพ่อแม่พ่อแม่ออกไปทำงาน ก็นี่รอดู นี่ไงมาแล้ว แป๊บเดียว ก็ผลการตรวจเรียบร้อยแล้วผมก็ไม่ได้เป็นโควิดนะครับเดี๋ยวถ่ายรูปส่งครูก่อนตอนนี้
สวัสดีครับผม ตอนนี้ก็ ถึงโรงเรียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยว จะ พาไปดู กันเพราะตอนนี้ผมนั่งมอไซค์มาหัวยุ่งมาก เดี๋ยวจะพาไปดูว่าผมว่าเป็นยังไงอะไรยังไงครับผม วันนี้นะ ก็ ไป ดีครับครู
ไปเร็ว
มาวันแรกก็สายซะและรถติดก็ เดี๋ยวจะให้ดูว่าห้องผมอยู่ตึกไหนเว้ยคือตึกนี้ ตึกแมน ที่เห็นกันประจำนี่เดี๋ยวจะพาไปดู ข้างใน ว่าเป็นยังไงอะไรยังไง เหมือนผมจะอยู่ชั้นบนนะถ้าจำไม่ผิด เพื่อนบอกว่าให้ขึ้นไปปุ๊บแล้วเลี้ยวซ้าย นี่ไง อยู่ฝั่งนี้ ครู ประจำชั้นคุณนพมาศ ห้องนี้ใช่ไหมครู สวัสดีครับ
เพิ่งมาโอ้มาเร็วนี่หน่อย เอาตั้งแต่วันแรกเลยนะสายอ่ะ เอาตั้งแต่วันแรกเลยนะ
รถติดรถติด
สวัสดีครับ
ดีครับ
ผมเองแปะจีนะ
แปะจีนะ เรียบน้อง ถือกล้องดีตากล้องกล้องเลย
คุยทำไมวะ
สวัสดีครับวันนี้ อยู่กับผมสวัสดีครับไม่ได้เจอกันนานเลยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมจีโน่
แปะจงไอจีอะไรอยู่ก็ว่าไปดิ
ผม Gino Chayanin แล้วผมฉลาดมากครับสวัสดีครับขอบคุณครับ ผมนับถือพระบิดานะครับทุกคน <laughs> หยอกหยอก
เฮ้ยน้องแฮมนะข้างๆว่ะเย้ ได้ข่าวว่าเราออกเที่ยวทุกคืนเลยป่ะล่ะ ไม่จริง ไม่จริงหรือไม่เหลือ ไม่เหลือ <laughs> เดี๋ยวไปป่ะวะ มีใครมาใหม่ปะ เนี่ยใครวะเนี่ย เดี๋ยวผมจะพาไปดูโรงเรียนสภาพปัจจุบันเป็นยังไงบ้างสวัสดีครับตอนนี้ลงมาเรียนพละข้างล่างแล้ว มีมตัวมีมเลย เราดูทองเอก กับผมพงสีอะไรเนี่ย
สวัสดีครับ
สีอะไรครับเนี่ย
ผมธรรมชาตินะครับ
ธรรมชาติ เป็นลูกครึ่ง
ไอเมย์แล้วขากูด้วยเนี่ย มึงได้คอนเทนต์เหรอ แล้วกูจะทำอะไรได้อ่ะ มึงลงมามึงได้คอนเทนต์เหรอ
ไปลงมาก็ได้คอนเทนต์ มึงเอามาไป วันแรกผมภาระไม่มีอะไรมากเดี๋ยวครูเปิดลูกกรงให้เล่นบาสแค่อย่าให้โดนรถก็พอนี่เลย ก็เดี๋ยว จะไปเล่นบาสแล้วเดี๋ยวจะถ่ายเก็บบรรยากาศให้ทำอะไรกันบ้างผมก็เดี๋ยวใจนี่ให้ผมก็โค้ดอัพเกิน <laughs> ก็เดี๋ยวรอดูว่าผมว่าวันนี้จะยังไงนะ ดูตากล้องกูเจ็บตา <laughs> เป็นแจ็คสเปโร่อะไรนี่ ตากเสพโอเคเดี๋ยว ผมไปเล่นบาสก่อนแหละไป เหมือนกันครับพี่สวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่ผมก็ประมาณนี้แหละ เดี๋ยว ไป อะไรวะเดี๋ยวไปดูโรงอาหารก่อนแล้วเดี๋ยวตรงร้านอะไรตรงนี้เดี๋ยวพามาดูทีหลังตอนกลับเพราะเราซื้อขึ้นเนาะเพื่อนก็เล่นบาสปกติก็แต่มันแบบ
กลับมาเป็นปกติสักที
มันมีรถจอดติดอ่ะก็เลยแบบ ยังไงดีอ่ะมันยังน่าจะยังเข้าไม่ได้หมด เดี๋ยว เราเพิ่มคนในช่องดีกว่า นี่การเพิ่ม player ใหม่เราก็ต้องติดอุปกรณ์ <laughs> เราจะติดไว้ที่บอสเพราะบอสก็จะพูดบ้างถึงจะอยู่หลังกล้องก็เถอะ ไป ก็ เหมือนเดิม
ครับท่านผู้ชม
ทุกอย่างคือ จริงไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนนอกจากแบบพวกแป้นบาสอะไรทาสีพื้น
แล้วก็มี
มีกองล็อกเกอร์อยู่ตรงนี้แล้วก็ เฮ้ยสนามเขาก็ปล่อยให้เล่นด้วย
ใช่เขาปล่อยแล้วปล่อยตั้งแต่วันนู้นแล้วนี่
ปล่อยเขาไปให้เล่นปล่อยให้เล่นเลย ปล่อยให้เล่นปกติเลยก็คือ
<laughs> เจให้กล้องนำก่อน
เหมือนเขาจะมีกำหนดการว่าถ้า เรียกว่าไงเดียถ้าแบบ ถ้ามีคนไหนคนหนึ่งในห้องอย่างเงี้ยติดโควิดอ่ะเขาก็จะให้อะไรนะ
กัดนี่ ให้ห้องนั้นอ่ะหยุดทั้งห้องเลยไปเรียนออนไลน์ก่อน
อ่าฮะ
พอหายหมดแล้วค่อยกลับมา
ใช่ให้เรียนอะไรทั้งห้องเลยแล้วก็พอหายแล้วค่อยกลับมาก็ ปิดเหมือนปกติแหละที่ทำทั่วไป
แต่ถ้าติดทั้งชั้นก็อีกเรื่องนึง
ข้าวมันไก่มันยังขายอยู่ป่าวะอยากกินข้าวมันไก่อ่ะ
มีวันนี้มี
กินข้าวมันไก่ไปกินข้าวมันไก่กันดีกว่าผมอยากกินข้าวมันไก่มากเลยเอ้ยคิดถึงไม่มีอะไรหรอก
ข้าวมันไก่ที่ยำรวมน้ำจิ้มทุกสิ่งทุกอย่าง
เดี๋ยวผมย้ำให้ดู นี่อันนี้เดี๋ยวมารีวิวมีอะไรบ้าง
มีของใหม่
ห้องพยาบาลก็เหมือนเดิม ในครูวัสราวะ
ชุด ATK ที่เยอะ
ดูดิครับ ไป โรงอาหารคนเยอะมากไอ้ยังคิดถึงว่าโมเมนต์แบบกลิ่นคุ้งอ่ะ
ใช่
มึงมาโรงอาหารที่เสื้อกันหนาวเห็นเนี่ยอะไรเงี้ย
ไม่ วันนี้กูค่อยหิวเลยยังไม่ได้กินข้าวเช้ากันเลย
ไปดูห้องอาหารนี้ก็เปิดแอร์เปล่า
อ่าไม่เคยเจอนาน
เนี่ยเหมือนคนเยอะแต่เปล่า มันเป็นคนน้อยมากเลยตรงเนี้ยก็เดี๋ยว
เดี๋ยว
ไปซื้อข้าวกันเลย
ไปต่อ นะ
ไปซื้ออะไรไปกินเลย พี่อ๋อ อุปกรณ์ใหม่
มึงหยิบอุปกรณ์อ๋อ
เดี๋ยวนี้เป็น
ไม่นอนหรอกก่อน
สวัสดีครับ
ขวาไปเลย
ไล่จากร้านนู้นก่อนไหม ไปไหม
เออได้เพราะว่าเดี๋ยวก็ไปซื้อข้าวมันไก่ทำไมจีโน่
เออ
ทางโน้น เฮ้ยไม่เคยเห็นคนต่อแถวยาวขนาดนั้นมาก่อน
น้อยนะไม่
ปีหนึ่งเลยนะ
ปีเป็นปีแล้วที่ไม่ได้เห็นแบบคนต่อแถวยาวประมาณเนี้ย เยอะเยอะเอาร้านนี้ร้านเดิมเลย คนต่อเยอะนะเดี๋ยวให้ดูว่ามีอะไรบ้าง เหมือนเดิมไป เหมือนเดิม ร้าน
ลองดูร้านนี้เลยร้านแรกก่อนเลย
18เป็นขนมใช่ปะ
ร้านขนม
ไปดู
กูไปเข้าห้องน้ำเลยนะขนมเบเกอรี่
โอเคเดี๋ยวรอเงี้ย มีอะไรวะ สวัสดีครับ เราเหมือนเดิม
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
นี่ไง ตัว
อันนี้เราชอบถั่ว
เอ้ยเหมือนมันจะน้อยลงนะเนี่ย5 บาทครับเนี่ย5 บาทอ๋อแต่ก่อนมันมีถุงใหญ่จะ15 บาทป่ะ
ค่าของชีพมันสูง
ก็ต้องซื้อแยกต่างหากแต่อันนี้เหมือนเดิมดิ
นี่เหมือนเดิมเหมือนเดิม
น่าจะมีคนเคยเจอนี่อันนี้ก็อร่อย เหมือนเดิมเลย เดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้วพามาซื้อข้าวแกงกะหรี่ญี่ปุ่นแต่ข้างล่างติดธงเกาหลี เอ๊
เอ๊ะ
มีซูชิด้วยนะ
ญี่ปุ่นหมดเลยอะ
เนี่ยขายญี่ปุ่นหมดเลยนะแต่ติดธงเกาหลี
ได้นะครับ
ติดธงเกาหลีอันนี้ก็ไม่ไหวแล้วไป
ลองส่องดู
เดี๋ยวให้ดูมีอะไรบ้าง
มีอะไรบ้าง
เหมือนเดิม เหมือนเดิมป่ะเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
มีปลากรอบมาใหม่เหมือนเดิมป่ะวะ
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
เดิมนี่ร้านสปาเกตตี้กับข้าวอเมริกาข้าวผัดอเมริกันเนาะ ทำไม่ผิดเอา
ใช่เหมือนเดิมเหมือนเดิมยังเหมือนเดิมอยู่
นี่เป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำ ร้านนี้อร่อยอร่อย
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำสุกี้
แล้วมี ไม่ทันแล้วหมดแล้วเหรอ เร็วจัง เร็ว เร็วมาก
แล้วหมอไปยังไม่ได้กินเลย
พาไปดู ร้านผลไม้เหมือนเดิม
เห็นไหม
ไม่ทันกินแล้ว
หมอไปยังไม่ได้กินเลย
ไม่ทันเลยเขาเปิดแล้วมันแบบเปิดวันแรกคนน่าจะเยอะอะ แต่ดูคนนี่ก๋วยจั๊บก๋วยจั๊บก๋วยจั๊บเฮ้ยก๋วยจั๊บไม่อยู่
เหมือนเดิม
นี่อันนี้ร้านขนมหวานมั้ง
แทบจะเปลี่ยนไปเยอะอยู่นะ
ญี่ปุ่นข้าวมันไก่
ไม่ ก๋วยเตี๋ยวน้ำตก
ข้าวมันไก่ปิดแล้ว
หมดแล้ว
ไอ้เพิ่งมาถึงนี่แหละเพราะว่าของผมมันพักที่หลังไง เปิดขายข้าวมันไก่เหมือนเดิมใช่ไหม
ครับผม
เดี๋ยวรอพรุ่งนี้มาใหม่
โอเค
โอเคครับ พรุ่งนี้ทำรอพรุ่งนี้ทำรอเหมือนเดิมเหมือนเดิมไป
แล้ววันนี้กินอะไรครับ
ตกลงวันนี้กินอะไร
แถวยาวด้วย
ก๋วยเตี๋ยวไหม ตอนนี้ก็ ก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ก่อน เหลือเส้นใหญ่เส้นหมี่อ่ะ
เอาเส้นหมี่
เนื้อเส้นหมี่มึงบอกเขา รอเราดู
ครับก็ตอนนี้ผมก็กินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวใส่แมสแล้วก็เดินกลับเลยคือตรงนี้ผมขอพลาดนะครับเนื่องจากไอตัว ไฟล์เสียงมีปัญหานะครับก็ ไฟล์เสียงหลุดแหละแต่ตอนนี้ก็จะไปเก็บจานแล้วจำได้ว่า มันเหลือนิดนึงขอสักคำ ละกัน นะครับผมตอนนี้ก็เดินออกมาแล้ว ก็เดี๋ยวกลับเลยแดดแรงมากตรงนี้ผมจำได้ ร้อนไม่ชอบโดนแดด ก็เดี๋ยวผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เลยนะครับผมก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยครับผม ก็เดี๋ยวตอนนี้คือเดินกลับตึกและไม่มีอะไรแล้ว ก็ขอฝาก คลิปด้วยนะครับผมก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องผมก็ฝากด้วยนะครับ บ๊ายบาย